เตนะสมะเยพุทโธภะคะวาเวรังกายัง กติคะเตสุติมันตะ
พุทธพจน์ คือพระดำรัสของพระพุทธเจ้า การดำรงรักษาพระพุทธพจน์ได้สืบทอดมาในรูปของพระไตรปิฎกภาษาบาลีที่บริสุทธิ์และบริบูรณ์ที่สุด เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่วัดพระธาตุหนองสามหมื่นจังหวัดชัยภูมิ เปิดดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ให้พุทธบริษัทจากหลายประเทศร่วมสวดสาธยายพระไตรปิฎกภาษาบาลีพร้อมกันตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนต่อเนื่องยาวนาน สี่สิบห้า วัน ในงานติปิฏกปูชา สวดสาธยายพระไตรปิฎกเพื่อฉลอง สี่สิบห้า พรรษาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบูชา แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ถวายเป็นไตรรัตน์บูชาน้อมพระสัทธรรมเป็นที่พึ่งโดยอาศัยความสามัคคีในหมู่พุทธบริษัท
คือการที่เราจะทรงพระศาสนาได้อย่าง แม่นยำคล่องแคล่วและก็สามารถที่จะเผยแผ่ได้ดีเป็นประโยชน์แก่ตนและแก่คนอื่นด้วย เราต้องเอาพระธรรมคำสั่งสอนมาไว้ในใจ และก็มีความเข้าใจในบทและก็เนื้อความอย่างดี การที่เราจะเข้าใจ อรรถของพระพุทธพจน์ได้ก็ต้องฟัง ฟังแล้วก็จำไว้เข้าใจ เมื่อจำแล้วการที่เราจะเข้าใจในอรรถนั้นอย่างดีก็ต้องมีการมาสวด และก็มาสาธยาย ก็คือเอามาทบทวนมาไข้ควรมาพิจารณาให้บทนั้นตั้งอยู่ที่ลิ้นของตน เวลาเราจะ ระลึกเมื่อไหร่ก็ สามารถที่จะออกมาปรากฏได้เลย
คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีความบริบูรณ์โดยเหตุและผล การฟังเป็นเหตุให้ได้ทรงจำ พอจับได้นำมาสวดสาธยาย จนคล่องแล้วก็เป็นอานิสงส์ให้พิจารณาได้โดยง่าย การพิจารณาอย่างดีแล้วเป็นเหตุให้ได้สัมมาทิฏฐิ คือการเข้าใจในอรรถและธรรมของพระพุทธเจ้านำมายึดถือปฏิบัติเป็นสรณะ และเป็นที่พึ่งแก่ตนเอง
ទីមួយអាចជួយឲ្យណាព្រះពុទ្ធសាសនាតម្រង់តាំងនៅបានយូរអស់កាលជាអង្វែង។ ទីពីរគឺធ្វើឲ្យភិក្ខុសង្ឃដែល បួសនៅក្នុងព្រះសាសនានេះលោកមានការចាប់អារម្មណ៍ក្នុងការសិក្សារៀនសូត្រនៅគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកដែលជាព្រះពុទ្ធវចនៈដែលព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនៅក្នុងព្រះវិន័យនៅក្នុងព្រះសូត្រហើយនៅក្នុងព្រះអភិធម្មរួមទាំងអស់គឺប្រាំបីម៉ឺនបួនពាន់បឋមខន្ធដូច្នោះសារៈប្រយោជន៍សំខាន់នៃការសូត្រគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកនេះគឺជាអឺកិច្ចមួយដែលសំខាន់បំផុតនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាដែលយើងដែលជាសាវករបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងគប្បីសិក្សាហើយគប្បីសូត្រសងសងចាំត្រួតត្រងដោយល្អដូច្នេះមានប្រយោជន៍សារៈសំខាន់គឺដើម្បីសិក្សាហើយបដិបត្តិដើម្បីរួចចាកអំពីវដ្តសង្សារនេះអឺធ្វើដំណើរទៅកាន់ទីរំលត់ទុក្ខគឺព្រះនិព្វាន។
佛法三藏经是佛陀的代表，念诵聆听三藏经功德无量，这是脱离苦海涅槃的一种方式。它不单单能够帮助凝聚我们的注意力，还可以让我们透过多读、多听、多考虑来参透佛陀的教导，也可以让我们升起欢喜心，真的是百利而无一害。
เราจะทำยังไงให้เป็นการกระตุ้นชักชวนเพื่ออะไรก็เพื่อช่วยสืบทอดนั่นแหละมันก็เป็นวิธีการสืบทอดอย่างหนึ่ง มันก็เหมือนการรักษาศาสนาอย่างหนึ่ง
ติปิฎกะตรงโปสดอธิเบบาเลเนาะอธิเบกะตชาในงานตุโรแล้วตรงมาเด ติปิฎกะเมียสดซาโอกบ่ปีนี้ซาโอกละชีเดอภิธรรมซาโอกละชีเดအဲ့ဒါပါဠိစာအုပ်လည်းရှိတယ်အဲ့ဒါတခြားနိုင်ငံတုံဖုန်ကြီးကိုရင်ဥစေမီယာဆိုတော့သာသနာအခုရှိမှာသူတို့စာတင်မှာပေါ့နော်ပါဠိစာတင်လည်းရှိတယ်ဘိနီစာတင်လည်းရှိတယ်အဘိဓမ္မာလည်းစာတင်ကြပါအခုမှတကာတကာမမီယာကသူတို့အဓိပ္ပာယ်မှာဘာမတိသေးဘူးနော်အခုမှသိရှင်တလို့ဘာအဓိပ္ပာယ်လဲဆိုတော့ဝိနည်းပါဠိအဘိဓမ္မာပါဠိဆိုတော့အဲ့ဒါတိပိဋကတုံးပေါ်နော်သာသနာအခုနေရာကျဆိုတော့ဘုန်းကြီးမရဆိုတော့အခုသူတို့မှာနေရာကျမှာဆိုဆိုရပြီးတော့အခုမှသာသနာမပြတ်သေးပါဘူး။
พุทธบริษัทได้ร่วมสวดสาธยายพระไตรปิฎกเจริญกุศลระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพิจารณาโดยอรรถและธรรมสั่งสมอัธยาศัยของบุคคลผู้ศึกษาพุทธพจน์ เป็นปัจจัยให้เมื่อได้ฟังพุทธพจน์ในอนาคตการ แม้นยังเวียนว่ายอยู่ก็จะคุ้นเคยพุทธพจน์และรึกรู้เข้าใจในอรรถและธรรมนั้นได้โดยง่ายเหมือนผู้ฉลาดในเสียงสัง
It's a great opportunity to be chanting to Buddha's teaching. Uh, it's, it's a very rare uh, opportunity to, you know, to have the chance to be <laughs> born as human in time and location where the Tipitaka and the Buddha's teaching is still preserved and alive. So uh, it's great to, uh, great honor and a great chance to uh, repeat this uh, beautiful Buddha's teaching, Dhamma and Vinaya, and make it alive, keep it alive and preserve it for future generations by maintaining and uh, chanting and practicing the Dhamma.
พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงโอวาทไว้ว่า ภาสเยโชตเยธัมมัง ปักขันหีอิสินังทะชัง สุภาสิตะทะชาอิสโย ธัมโมหิอิสินังทะโช บุคคลพึงกล่าวพึงยกย่องพึงส่องธรรมของพระอริยเจ้า พึงประคับประคองซึ่งธรรมของพระอริยเจ้า พระอริยเจ้ามีสุภาษิตเป็นธงชัย พระธรรมนั้นแลเป็นธงชัยของพระอริยเจ้า